สวัสดีจ้า พบกับ Ying Kob Lunla ในช่วงแม่ครัวหัวงอก วันนี้เราจะได้พบกับเมนูไข่ตุ๋นจ้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยเนาะว่าทำอย่างไร ไปเลยจ้า
และนี่ค่ะคือวัตถุดิบที่จะทำไข่ตุ๋นอ่าก็จะมีไข่ น้ำ น้ำปลา ผงปรุงรสอ่ามีทั้งหมดสี่อย่างนี้เราก็สามารถทำไข่ตุ๋นที่อร่อยได้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะจ๊ะ ว่าทำยังไงมันถึงจะเนื้อเนียนนุ่มอ่าไปดูกันเลยจ้า อ่าแล้วก็เอาไข่มาเลยจ้า ตอกเลย
ตอกไข่ทำไงคะ วิธีการตอก
ตอกไข่เลยค่ะเพื่อนๆอยากกินเยอะอยากกินน้อยตอกลงไปเลย ตอกไข่ลงไป อืม ตอกไข่ลงไปในชามผสมเลยค่ะ เติมน้ำ เติมหนึ่งต่อหนึ่ง น้ำหนึ่งส่วนไข่หนึ่งส่วนให้เท่าๆกัน กรองจ้ากรองไข่ เนื้อจะได้ละเอียด รับรองว่าไข่ตุ๋นเนื้อละเอียดแน่นอน นะคะ เราก็จะกรอกใส่ในภาชนะที่เราจะนึ่ง นี่เตรียมนึ่งได้เลย หม้อเลยจ้าอยู่ต่างแดนใช้อะไรแทนก็ได้นี่ เอาตะแกรงใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไป ใส่ลงไปในหม้อแล้วเราก็ปิดฝารออย่างเดียวค่ะตอนนี้เปิดเปิดเปิด เปิดเสร็จแล้วเราก็เอาช้อนเนี่ยลองทดสอบดูว่ามันมีน้ำไหมถ้าไม่มีน้ำก็แสดงว่าใช้ได้ แบบนี้ไม่มีน้ำใช้ได้แล้วยกลงมากินได้เลยจ้า ความเด้งของมันดึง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  ฟินมากๆเลยอ่ะ อากาศหนาวๆอย่างนี้นะ ได้กินไข่ตุ๋นร้อนๆ อืม อร่อยอร่อย
อืมชื่นใจอร่อย อืม อ่า อร่อย อร่อย ลงได้ไหมอ่ะ
ต้องนั่งถ่ายคนเดียวนะ
ลงได้ไหมอ่ะ อร่อย อร่อย อืม อร่อย อร่อย ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด Ying Kob Lunla ด้วยนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  แล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ